จะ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  สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ ยามบ่ายเราต้องคึกคืนกันสักนิดหนึ่งนะฮะ เราจะมาเงียบเหงาง่วงเหงาหาวนอนไม่ได้นะครับผมเคสใหญ่เรามาแล้วนะครับมาทุกวันมาทุกวันนะครับ
ใช่แล้ ว ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
มีทุกวันทำไมถึงมีทุกวัน เพราะเราคือที่หนึ่ง
ค่ะ
number one นะครับผมในประเทศไทย
ใช่แล้ว อ่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่านะครับผมคนไว้ใจนะครับที่จะมาตัดที่นี่
ค่ะ ค่ะ
เพจใหญ่เพจดังเขาก็เอาไปขึ้นนายแพทย์ณัฐพลวงเกียรติขจรผู้เชี่ยวชาญเรื่องการตัดหนังหน้าท้องอืมวันนี้ก็เช่นเดียวกันแต่ก่อนจะตัดหนังหน้าท้องดูดเอาซะก่อนนะครับผมสำหรับคนที่มีไขมันส่วนเกินเยอะๆดูดไขมันให้ออกไปซะก่อนนะครับ
ค่ะ เออ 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 ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
ดูดไขมันให้ดีตื่นมาไม่เพลียเปี้ยเพลียแรงนะครับผม
ใช่แล้ว
ไม่เอาเลือดออกมาไม่เอากล้ามเนื้อออกมาเดินขาไม่เป๋จะต้องใช้เครื่อง Vaser Liposelection นะครับถึงเครื่อง Vaser Smooth รุ่นใหม่ล่าสุดนำแมนแล้วครับนำเข้าจากสหรัฐอเมริกามีใช้อยู่ไม่กี่ที่แต่ถ้าไม่อยากเสี่ยงมาที่นี่คุณได้ใช้แน่นอนครับ
สีฟ้าๆตรงนู้น โอเค ใช่แล้ว ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ สวัสดีคุณน้ำมันออย สวัสดีคุณเล็ก สวัสดีคุณออนิวด้วยนะคะ สวัสดีคุณสุภาวดีนะคะ คุณโรสลินบอกว่า โอ เอ็ม จี มากค่ะ กลับจากต่างประเทศเจอกันวะซานคุณโรส้ลิน
เอ ยคุณรสลิน welcome welcome to ลาดพร้าวนะจ๊ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วจ้ะ คุณผู้ชมเห็นไหมจ๊ะ โอ้โห ไขมันออกมาตามสายแบบนี้เลย ที่เห็นอยู่ตรงนี้คุณหมอดูดไขมันนะจ๊ะ ไม่ได้สีไวโอลีนนะ คุณผู้ชมทางบ้าน
ใช่ครับแต่การดูดไขมันก็เหมือนการสีไวโอลินการทำหัดการทำศัลยกรรมก็เหมือนการทำงานศิลปะนะครับผมเพื่อที่จะปกปั้นนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
นักเออเขาเรียกอะไรนักศิลปะก็ปั้นหุ่นออกมาให้สวยงามนะครับคุณหมอก็เช่นเดียวกันปั้นหุ่นคนไข้ออกมาให้สวยงามแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคืออะไรอันนั้นเขาปั้นจากปูนแต่เราปั้นกับสิ่งที่มีชีวิตเพราะฉะนั้นนอกจากฝีมือเรื่องของความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งครับ
เออ ค่ะ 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 ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้ว
คุณรสรินสวัสดีคุณเพชรไพลินสวัสดีครับคุณธิตารีสวัสดีครับมาทุกไลฟ์เลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่ะ คุณพี่ทิตารีบอกว่าคือดี
คือดี
คือดีดีจริงๆนะคะ
ดีจริงๆดีจริงๆ
ดีก็คือดี
ดีจริงๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะอ่ะ
มากก็คือมาก
อืม
มากก็คือมาก
เออ
ใช่
แต่จังว่ามาก
ใช่
เออ
อืม
เออ
ทำที่นี่นะคะต้องบอกเลยว่าคุณหมอเนี่ยจะใช้ความละเมียดละเอียดละออมากๆนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ในการทำการผ่าตัดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมคะทุกเคสออกมาเป๊ะทุกเคสออกมาสวยอย่างแน่นอนนะ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะแล้วการพักฟื้นหลังการผ่าตัดเนี่ย คุณหมอให้ความสำคัญในเรื่องนี้มาก คนไข้ต้องพักฟื้นน้อยให้เร็วที่สุด คนไข้ต้องลางานให้น้อยวันที่สุดนะคะคนไข้ต้องบวมช้ำน้อยที่สุด
ใช่ครับ
คุณผู้ชมสังเกตดูเลยว่าคุณหมอจะปราณีตมากๆในการดูดไขมันนะคะ คุณหมอจะค่อยๆดูด คุณหมอจะไม่กระทุ้งกระซวกกระซวกเอานะ
ใช่ครับ
จะค่อยๆสูเข้าไปเหมือนการสีไวโอลินนั่นเอง
สู้คืออะไร นั่นบอกแล้วบอกแล้วอย่าเอาภาษายุบานมาไทยสู้
สับใหม่ สับใหม่
สมัย
สู่
สู้
สู่
<laughs>
นี่คือความธรรมชาตินะครับ ไลฟ์สดต้องเป็นแบบนี้ ไลฟ์สดคือเรื่องที่เป็นสดๆนะครับ
ค่ะ
หลุดก็คือหลุดนะครับ แต่อยากจะมีสิ่งหนึ่งอยากจะถามหมอจำเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับผมว่าทำไมคนที่ตัดหนังหน้าท้องที่เป็นเคสที่ตัวใหญ่นะครับ
สู้ ค่ะ ใช่
จึงมีความสำคัญที่จะต้องดูดไขมันร่วมด้วย
ค่ะ
และจุดไหนที่คุณหมอคิดว่า
ค่ะ
แนะนำเลยว่าต้องดูดเพื่อความเป๊ะนะครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ครับแน่นอนครับว่าการตัดหนังหน้าท้องนะครับมันเป็นการตัดหนังออกจริงๆนะครับ
จ้าคุณหมอ ค่ะ
ในส่วนของไขมันที่เราไม่ได้ตัดออกไปนะก็จะมีความแตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะคุณหมอ อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีไขมันสะสม
ค่ะ
หรือว่าไขมันส่วนเกิน
อ่ะ
ถ้าเราตัดแต่หนังอย่างเดียวแต่เราไม่ดูดไขมันออกไป
ค่ะคุณหมอ อ่ะ
ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็จะไม่สวย
อ๋อ
อ่า ง่ายๆเลยว่าที่การดูดไขมันนะเพื่อความสวยงาม
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นงานศิลปะ
ค่ะ อ่า
อ่าแน่นอนว่าเราอาจจะวาดรูปแต่เราไม่ลงสีอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็สวยเหมือนกันนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
วาดรูปไม่แต่ไม่ลงสี
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราลงสีไปด้วยมันก็สวยกว่า
มันก็จะยิ่งสวยขึ้นไป
มันดูสมบูรณ์
ใช
อีก
อื
่ มันก็เรียกว่า perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์
ม ใช่ครับ
สุดยอด โอ้โห เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะเป็นความแบบคำพูดจากคุณหมอเลยว่า
ใช่ครับ
ถ้าตัดหนังหน้าท้องเนี่ยร่วมกับการดูดไขมันมันก็จะเป๊ะยิ่งกว่าเด
ใช่คิรับ
มสำหรับใครที่มีหน้าท้องนะคะที่อุดมไปด้วยไขมันเยอะๆว่าจะเป็นหน้าท้องด้านบนหน้าท้องด้านล่างเอวนะคะคุณหมอก็แนะนำให้ดูดร่วมด้วยมันก็จะด
ครับ ดูดร่วมด้วยอ่ะ
ี
ทั้ง ทั้ง สองหมื่นห้าพัน คนตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีปัญหาเอง หรือมีคนที่รู้จักมีปัญหาแบบนี้ ถ้าคุณได้ยินข้อมูลแบบนี้แล้ว มีคุณหมอที่ดีแบบนี้แล้ว มีเทคโนโลยีที่ดีแบบนี้แล้ว มีขั้นตอนในการให้บริการที่ปลอดภัยแบบนี้แล้ว คุณอยากแนะนำต่อหรือไม่ครับถ้าอยากแนะนำพิมพ์แนะนำเข้ามาให้เราชื่นใจหน่อย
ใช่แล้ว โอเคพี่ยามินนะคะถามว่าราคาเท่าไหร่คะถ้าดูดไขมันเริ่มต้นเพียงจุดละ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นแต่ถ้าเป็นการตัดแต่งหนังหน้าท้องตอนนี้ราคาเริ่มต้นเพียง
เปิดดังกว่านี้
เจ็ดหมื่นเก้าพัน กับอีกเก้าร้อยบาทเท่านั้นจ้า
จริงๆแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากทำเนาะไม่ว่าจะเป็นการดูดไขมันอย่างเดียวหรือว่าตัดหนังหน้าท้องอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็สามารถที่จะทักเข้ามาปรึกษาที่แอดมินกันก่อนได้นะคุณผู้ชมนะ
อ่ะใช่นะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า เก้าศูนย์
ใช่แล้ว
ใช่
แปดสาม สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า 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 แล้วก็ที่ ไลน์ in inbox
ใช
ที่ inbox แล้วก็มีที่
่
Open Chat
อ่
ใช
Open
่
า
Chat ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
โอ้โห
นะคะสามารถที่จะแบบว่าเข้ามาพูดคุยกันได้ใน
พี่ ค่ะ
Open
ค่ะ
อืม
Chat ได้เลย
ใช่แล้ว
แล้วก็อย่าลืมนะคะ เวลาที่เราเข้ามาดูในไลฟ์สดเนี่ย
ค่ะ
อย่าลืมสร้างตัวเองให้เป็นแฟนตัวยงให้ไวที่สุด
ใช
เพราะว่ามันใกล้จะสิ้นเดือนแล้วค่ะคุณผู้ช
่
ใช
ม
ใช่
่
น้ำหอมชาแนลก็ยังเหลืออยู่หนึ่งขวดเราแอบฉีดไปมันก็ยังเหลือๆอยู่นะฮะ
เอ อ
ไว้
ถูก
ค่ะ
แจกทุกคน
ต้องนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับใครนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นแฟนตัวยงเนี่ย คุณอาจจะได้สิทธิ์นะคะ
ค่ะ
นอกเหนือจากได้ของพิเศษพิเศษนะ อาจจะได้
ค่ะ
ใช่แล
มากกว่านั้นก็เป็นได้นะ
้ว
อ่าโอ้โห
คะ
อันนี้คือ คิว อาร์ code
สแกน ขอบคุณมากเลยครับ พี่ปิยมาศบอกว่าถ้ามีใครที่มีปัญหาเรื่องหนังหน้าท้องแนะนำมาที่นี่
ใช่แล้ว
พี่เปียมาจะ
แน่นอน
ค่ะ
แนะนำเลยนะคะเออ
แนะนำเลยแล้วก็แนะนำทุกคนให้นะครับผม capture หน้าจอนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่
ค่ะ
add เพื่อน แล้วก็เลือกเลือกรูปนี้
ค่ะ
มันก็จะเด้งเข้ามาที่
อ่ะ เอ อ
ใช่
Open Chat ของเรา
เน่เน่เน่นิ่งไว้ให้ก่อน
ใช่ค่ะ
นิ่งไว้ให้ก่อน เผื่อใครที่อยากแคปแล้วแคปไม่ทัน
ใช่แล้ว
ตอนนี้สมาชิกของเราเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเพิ่ม แล้วก็พูดคุยกับคุณหมอได้เรื่อย
ใช่ครับเพราะว่ามีคุณหมออยู่ใน
ต้องค่ะ
ๆใช่
นั้นอืม
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่บอกว่า โอ๊ยอยากทำอันนู้นอยากทำอันนี้ แต่อยากปรึกษากับคุณหมอโดยตรง
ใช
ปรึกษาได้เลย
ใน่แชทเลย พูด
Yes
ค่ะ
คุยเป็นภาษาพื้นบ้านเลย
sir
สามารถปรึกษาได้เลยนะคะ
ใช่เลย
ค่ะ
ตอนนี้มีสมาชิกอยู่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน คนนะคะเพราะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยใครนะคะที่อยากจะเข้ามาปรึกษาพูด
ครับ
ค่ะ
คุยกับทางคิวคลินิกนะคะ
ใช่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ ไ
อ่าอ่า
อ
ม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่แอืดมินนะคะ
ม
อ่าใช่
สามารถที่จะเข้ามาได้เลยใน ไลน์ Open Chat
ได้เลย
ใช่แล้วนะคะ
นะคะ
คุณอรุณบอกว่า โอ้
โอ้โห้สิ
โอ
เพราะว่าทำที่นี่นะ เราทำกับนายแพทย์ที่เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางโดยตรงจริงๆ
ค่ะ
ไม่มีการเปลี่ยน
ใช่
ไม่มีการแบบว่าสลับสับตัว
ใช
แต่นี่คือเราใช้เป็นคุณหมอที่เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางจริงๆ
่ ใช
เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยว่าตลอดเวลาที่ทำการผ่าตัดนะคะ
่
คุณจะสวยปลอดภัย แล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนตัวหมออย่างแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วครับผมไม่ใช่
คุณผู้ชมนะ
คนยืนตอนดมยาอีกคนหนึ่งแต่ตอ่นทำจริงๆอีกคน
ใช
อีกคนหนึ่งเออ
หนึ่งไม่ได้นะครับผมที่นี่ปลอดโปร่งโล่งเนะสบาย
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าเรามาไลฟ์สดให้ดูแบบนี้เห็นหน้าหมอจริง
ค่ะ
ๆ แบบนี้หลายคน
ค่ะ
ใช่
ก็บอกว่าเราเข้ามาไลฟ์สดแบบนี้ sterile หรือเปล่า
ค่ะ
sterile ตลอดคุณผู้ชม
sterile ใส่
ค่ะ
ค่ะ
หมวกใส่แมสใส่รองเท้าห้องผ่าตัดรักษาศีลห้าครบ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านคะ ใครมีคำถามอยากสอบถามอะไรสามารถส่งคำถามเข้ามาได้ในไลฟ์สดนี้เลย เดี๋ยวทักทายแฟนคลับลูกเพจคิวคลินิกก่อนนะคะ
อาทักทายใครเข้ามาแล้ว
คุณใช่ฉันนี่แหละรวยนะคะ ส่งลูกกระตาสองหน่วยมา
อากระตาสองหน่วย
น่ารักมาก ลูกกระตาสองหน่วย
<laughs> สวัสดีครับผมช่วงบ่ายๆทำอะไรกันอยู่พูดคุยพูดเล่นพูดหัวได้สวัสดีคุณการครับ
ค่ะ ค่ะ จ้า
สวัสดีคุณทัศนพัฒน์นะครับผมสวัสดีคุณรสซีริน สวัสดีคุณตามฝันนะครับ
ค่ะ
สวัสดีพี่ปิยมาศแล้วก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ
ค่ะ จ้า
พูดเยอะไม่ได้ช่วงนี้น้ำลายเริ่มบูดแมสเหม็นมากนะครับ
<laughs>
อ่ะเอาเป็นว่า
เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาชมแล้วอย่าลืมนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้เลยนะ
ค่ะ
แวะมาแชร์กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ค่
ขอบพระคุณ
คุณ
ะ
มากครับ
พี่นงรักบอกว่าเยี่ยมแล้วก็กดหัวใจมาด้วย
หัวใจโอ้พี่ที่อยู่ต่าง
หัวใจ
Good morning for
ประเทศมาแล้ว
Good morning from America
America เออ
in Thailand right now at the
เป็น Good night เลย
ยิ้ม
afternoon
อืม
in the
เออ
กี่โมงวะ
Five
No no no
ซิกแล้ว
อีซิกแล้ว
six six p m
อืม
six p m from Thailand.
อีซิกเข้าแล้ว
ค่ะ
How about America right now?
จ้า จ้า โอ้โห
เพื่อนเร็ว
ว่าแล้วคนคอมเมนต์เข้ามาเลอะเลอะเลยเลอะเลอะ
เรื่อยๆ คนก็คอมเมนต์กันเข้ามาเรื่อยๆเอาหัวใจสองดวงเราก็ดีใจ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
พี่ปิยมาศนะครับ
ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการดูดไขมันนะคุณผู้ชมเพราะว่าเคสนี้เนี่ยต้องมีการตัดหนังหน้าท้องด้วยนะคะ
ใช่
แต่คนไข้เนี่ยเลือกเป็นการดูดไขมันพร้อมกับตัดหนังหน้าท้องไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพื่อที่ผลลัพธ์ที่มันสมบูรณ์แบบที่สุด
ค่ะ
ใช่ครับ
เพื่อที่ผลลัพธ์ที่มันจะได้สวยที่สุดทำครั้ง
จ้า
ใช่
เดียวมันต้องเอาให้เป๊ะทำครั้งเดียวมันต้องเอาให้ปัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ
อ่า
ถ้าหากว่าใครอยากตัดหนังหน้าท้อง แนะนำเลยว่าดูดไขมันร่วมไปด้วยจะสมบูรณ์ที่สุด
อ๋อ
ใช่ครับ
มันจะเรียกว่าแบนราบไปเลยในส่วนที่ไขมันเกินๆเนี่ย
อืม
มันก็จะหายไปเลยพร้อมกันไปเลยทีเดียว ดมยาสลบทีเดียวก็เป๊ะเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมากันอีกไลฟ์หนึ่งตอนที่ไขมันดูดเสร็จ หนังหน้าท้องตัดเสร็จเย็บเรียบร้อยเสร็จนะครับ เต่งตึงเรียบร้อยทุกอย่างดีหมดนะครับผม เมื่อทุกอย่าง perfect เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกหนึ่งไลฟ์ ไลฟ์นี้เราขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
อยากให้กิน